สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Hangar นะครับเซิร์ฟนี้กลับมาเปิดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟเล่นฟรีเข้าได้ทั้ง PC กับมือถือไม่มี mod นะครับทุกคนนะเล่นผ่าน API กับ IP เข้าเล่นได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้เลือกนายกได้นะครับ นายกก็สามารถที่จะตั้งราคาของในเซิร์ฟได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่าพวกค่าน้ำมันหรือว่าพวกเงินเขียวเงินแดงนะครับ อยากให้งานนี้ราคาเท่าไหร่ หรือว่างานดำนี้ราคาเท่าไหร่ นายกเป็นคนตัดสินทั้งหมดเลยนะครับ และเราก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ออกเสียงด้วยนะครับ ว่าอยากให้ใครเป็นนายกของเซิร์ฟนะครับ และตอนนี้เราเข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้ผมลง mod ของผมเองนะครับ ก็คือใช้ตัวเกม mod เล่นได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แค่มี IP กับ API เท่านั้นนะครับนี่ และตัวเกมครับก็จะเสกของเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะครับ และส่วนจุดเกิดนะครับมันก็จะมีรถจักรยานให้ยืมขับฟรีด้วยนะครับ ตรงนี้นะนี่ได้ตังค์ 5,000 นะครับนี่แล้วก็เปิดของในกระเป๋าด้วยเนาะ และตัวเกมครับก็จะมีการหิวน้ำหิวข้าวด้วยนะครับนี่ก็มาซื้อเป๊ปซี่กับแฮมเบอร์เกอร์ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะนี่ก็ซื้อได้นะครับ และหลังจากที่เราซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะครับ ตรงจุดเกิดนะก็จะมีตู้ ATM ด้วยนะครับ มีทุกที่เลยนะ ATM เนี่ยแล้วก็ถ้าใครจะใช้ ATM นะครับ ต้องมาสมัครบัญชีก่อนนะครับ ค่าเปิดบริการ 500 เงินเขียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่รหัสบัตรเครดิตของเราที่ตั้งไปเนาะนี่ก็เบิกถอนโอนจ่ายได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสได้ด้วยนะ ไปกันต่อครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นสถานที่โรงพยาบาลนะครับ เผื่อใครเจ็บป่วยนะครับ นี่เดินสะดุดกอหญ้าครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ เข้าไปเลยนะ เข้าไปข้างในครับ ตัวแมปครับก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ นี่ข้างในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีเตียงผู้ป่วยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านในนะมีตั้งน่าจะ4ห้องเนาะใช่ไหม นี่แบบพูนๆนะครับ ทุกคนนะ <laughs> พูนๆคืออะไรวะนึกว่าเป็น ทุเรียนนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ตัวเกมนะครับ เราจะนอนไม่ได้นะ ถ้าเลือดเราเต็ม100นะครับ ก็คือเลือดของเราต้องลด หน่อยหนึ่งนะครับ มันถึงจะ นอนได้เนาะแล้วก็การนอนในเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่ใช่ว่านอนใต้เตียงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะนอนตรงไหนนี่เดี๋ยวผมจะนอนให้ดู พร้อมยังเนี่ยโอเคนอนครับจังหวะนี้ นี่ในเซิร์ฟนี้นะครับ สคริปต์ใหม่นะครับ ก็คือนอนด้านบนเตียงแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะนี่ไม่นอนใต้เตียงอีกแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ก็แก้ไขมาดีนะนี่แอดมินไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แล้วก็ไปกันต่อครับ อันนี้ก็คือ 7-Eleven ในเซิร์ฟมันเองครับนี่บอกก่อนนะเซิร์ฟนี้เขาไม่ได้มี mod นะครับ นี่เขาก็ทำดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ก็คือเอาพวกวัตถุในเซิร์ฟเนาะมาทำเป็นเซเว่นได้เลยนะครับนี่ด้านในก็สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีจุดซื้อของนะครับนี่ก็คล้ายๆกับจุดเกิดนะ แล้วก็แนะนำให้ซื้อเครื่องขุดแร่ด้วยนะครับ แต่ต้องใช้ coin ในการซื้อเนาะก็ติดต่อซื้อกับแอดมินได้นะครับ ก็คือเครื่องขุดแร่นี่ไปขุดที่เหมืองใช่ไหมแล้วเราก็เอาเครื่องขุดแร่ตรงนี้นะครับ ไป ขุดเหมืองได้เหมืองมาไม่ใช่ดิได้แร่มา <laughs> ได้เหมืองมาอะไรวะเนี่ยมั่วละ ได้แร่มาก็เอาไป craft อาวุธอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปนี้จะพาไปทำด้วยนะครับและสิทธิพิเศษสำหรับใครที่เป็นนายกในเซิร์ฟนี้ที่มาจากการเลือกตั้งของผู้เล่นทั้งหมดนะครับสามารถที่จะตั้งราคาน้ำมันได้นะครับทุกคนนะนี่อยากให้ถูกให้แพงก็ขึ้นอยู่กับนายกนี่แหละนะ และเลเบลก็มีเพิ่มจุดใหม่จุดนี้มาด้วยนะครับเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเลเบลเอาไม่อัดกันเนี่ยนี่มาดูด้วยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ต่อไปจะเป็นธนาคารนะครับธนาคารในเซิร์ฟนี้ปล้นได้ด้วยนะครับนี่เดินผ่านตำรวจชิวเลย <laughs> เดินเข้ามาก็จะมีตู้ ATM นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับนี่ก็คือธนาคารในเซิร์ฟนะครับก็กดเบิกถอนโอนจ่ายได้เหมือนกันเนาะส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ครับนี่แน่นอนว่าเป็นจุดปล้นธนาคารนี่ครับทุกคนนะใช้ตำรวจแค่คนเดียว on อยู่ในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับนี่ลองเล่นดูนะเซิร์ฟนี้มีหมดเลยไปกันต่อครับทุกคนนะจุดต่อไปก็จะเป็น Rebel ในเซิร์ฟนี้นะครับนี่เขาจะแอบอยู่ในสนามบินนะครับทุกคนนะในเมืองซานเฟียโรเมือง2นั่นเองครับนี่ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับจะอยู่หลังสนามบินเลยนะครับนี่มาแล้ว <laughs> กว่าจะมาถึงนะครับทุกคนนะโคตรไกลเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่แต่ก็คุ้มค่านะครับที่มาถึงเนาะ แล้วก็มา craft อาวุธตรงนี้ได้นะครับนี่ด้านในสวยดีนะ นี่เป็นธีมดำแดงนะครับแล้วก็มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลยนะ ตู้เซฟขนาดใหญ่ครับเนี่ยแล้วก็มีจุดให้ craft ถึง4จุดนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังอัปเดตอยู่นะครับนี่ต้องรอติดตามชมนะครับว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับนี่ตอนนี้ยังไม่ spoil ฟังแล้วกันนะ <laughs> นี่มี4จุดนะมีตู้ ATM ด้วยนะครับนี่มาครบจบในที่เดียวครับในจุดนี้งานดำนะ สำหรับคนที่ชอบแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะเพราะว่ามีอาวุธให้ craft ด้วยนะครับนี่มีหมดเลยนะ นี่มีปืนสั้นครับ MP5 AK แล้วก็ shotgun ด้วยนะครับนี่ลูกซองเนาะ อยากได้อะไรจัดไปเลยนะครับในเซิร์ฟนี้แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะสังเกตดูนะครับนี่เงินเขียวเงินแดงไม่เยอะนะ แต่ว่าจะต้องใช้แร่เยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ต้องขยัน ฟาร์มเหมือนกันนะครับในเซิร์ฟนี้เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นของจิปาถะต่างๆนั่นเองครับพวกอุปกรณ์แล้วก็จะมีอาวุธประชิดนะครับก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแอดมินก็กำลังอัปเดตให้ทุกคนนะ แล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันดูนะครับมาดูกันซิว่าในเขาแห่งนี้มีอะไรเนี่ย <laughs> ขึ้นมาโคตรยากเลยนะครับมันก็คืองานดำนะครับงานเก็บสมุนไพรเองครับทุกคนนะนี่สมุนไพรอยู่เต็มเลยนะ คนอยากเก็บสมุนไพรมาตรงนี้ได้นะครับเผื่อใครจะเจ็บป่วยนะครับเอาไปต้มยากิน เอา <laughs> ไปต้มน้ำกินได้นะครับจุดนี้ก็เป็นแพ็คสมุนไพรนะครับนี่เขียวๆทุกคนคุ้นๆป่ะ น่าจะเป็นยอดกระหล่ำนะครับเนี่ย <laughs> นี่พอขึ้นมาตรงนี้ครับก็ชมวิวได้นะครับนี่เลยอย่างกับภูทับเบิกครับจังหวะนี้โอ้โหนี่มันไล่ริมผาจ้าๆครับทุกคน <laughs> มาไงวะเนี่ยโอ้โห โคตรไกลโคตรสูงและต่อไปก็จะเป็นงานขุดแร่นะครับทุกคนนะอย่าลืมซื้อที่ขุดแร่มาด้วยนะครับนี่ที่ขุดแร่ต้อง donate กับแอดมินนะครับนี่ก็สนับสนุนเซิร์ฟไปด้วยนะครับถ้าใครมีอาวุธในเซิร์ฟแสดงว่าคนนั้นต้อง donate ให้เซิร์ฟนะครับนี่ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ donate ให้เซิร์ฟนะครับนี่ และตอนนี้ครับเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับต้องมาสมัครด้วยนะครับต้องเลเวล3ขึ้นไปนะถึงจะขุดแร่ได้นะครับนี่ก็ไม่ยากหรอกนะแป๊บเดียวนะครับขึ้นเลเวล3เนี่ยพอสมัครงานแล้วเราก็แค่มาขุดนะครับนี่ก็จะมีกองหินอยู่2กองนะครับให้ขุดนะ ถ้าใครได้แร่ไปก็ไป craft อาวุธได้นะครับในเซิร์ฟนี้ แต่ละจุดจะห่างกันนิดหนึ่งนะครับนี่ก็ทำให้ผู้เล่นเขาขับรถเล่นนะแนะนำแบบนั้น <laughs> คิดซะว่าขับรถเล่นครับเซิร์ฟนี้นี่ก็จะบริหารแต่ละจุดให้อยู่ห่างๆกันนะครับเพื่อให้ผู้เล่นอยู่ในเกมนานๆเนาะชิวๆนะครับเซิร์ฟนี้นี่ แล้วก็จุดนี้ครับแน่นอนว่าเป็น จุด เขาเรียกว่าอะไรนะจุดจกปูนนะครับนี่ลืมได้ไงวะเนี่ย <laughs> จุดจกปูนครับทุกคนนะก็จะมีปูนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับสังเกตดูนะ มีหลายก้อนนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าจะมาแย่งกันนะครับแต่ตำรวจจะแย่งจับคุณสิครับนะก็ต้องระวังตำรวจด้วยนะครับหลังจากที่ <laughs> จกเสร็จแล้วนะครับนี่ตำรวจ1คนจกได้เลยนะครับเซิร์ฟนี้ชิลมากนี่แล้วต่อไปครับ ผมจะพาทุกคนไปทำงานขาวสักงานละกันนะครับนี่บอกก่อนนะเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ mod นะครับผมลง mod เองเนาะไอ้พวกรถอะไรเนี่ยแล้วก็ใช้ mod ของเราเล่นได้นะครับตัวเกมนะนี่เลยครับมาถึงแล้ว งานที่จะแนะนำครับงานง่ายๆนะครับในเซิร์ฟได้เงินแบบมาไวๆนะก็จะเป็น งานนี้เลยครับมันก็คืองานคนเก็บขยะครับทุกคนนะง่ายจัดนะแค่ไปกดสมัครงานแล้วก็ขึ้นรถนะครับแล้วก็ ขับไปตามจุดแดงๆนะเราก็จะได้ตังค์มาเรื่อยๆเลยนะครับง่ายดีนะ แต่ถ้าใครอยากได้เงินแบบเทพทูนะครับก็ donate เติมกาชาได้นะครับก็จะมีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งอาวุธให้ด้วยนะครับเงินนี้ได้ทีละหมื่นเลยนะหมื่นสองหมื่นเลยนะครับถ้าเราได้เงินมานะแล้วก็มี โอกาสได้รถหรือว่าได้ปืนด้วยนะครับทุกคนนะแอดมินว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็ลองดูได้นะครับ donate ฝากแอดมินด้วยนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะผ่านเพจของแอดมินเลยนะครับแอดมินเซิร์ฟแฮงก้านะครับไม่ใช่เพจผมนะ <laughs> อย่าลืมด้วยโอเคครับก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม